ครับพบกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนล นะครับ วันนี้เราจะมาร้านแม่เปิ้ลเป็นร้านที่มะพร้าวปั่น อร่อยที่สุดในย่านบางกะปินะครับ ชิมไปแล้วเมื่อวานอร่อยมากวันนี้ติดใจจะต้องมากินอีกนะครับ นี่เห็นไหมนี่คือมะพร้าวสดๆมาดูมาดูเลยครับนี่
มาใกล้ๆมาใกล้
เขาบอกว่าการ ปั่นน้ำมะพร้าวต้องใช้น้ำมะพร้าวกับเนื้อเยอะๆนะฮะเคยไปกินที่หลาย ๆ ที่บางบางร้านนะฮะจืดชืดอย่างก็ใสอย่างกับน้ำร้างหัวร้าน บางร้านไม่มีเนื้อมะพร้าวไม่มีความมันความอร่อยเลย ขนาดโรงแรมหรูๆนะยังสู้ร้านแม่เปิ้ลไม่ได้มาเดี๋ยวเรามาไปดูการทำการทำตรงนี้มา
เอาดูพี่เจ้าค่ะ
นี่ทำไมร่มมาอยู่ตรงนี้ครับเอาร่มออก
เดินเข้าไปเลยค่ะคุณพี่
เอาร่มออกไปก่อน
เล่เล่
หนูร่มออกไป อ่านี่นะ
ตัดตัดไปเรื่อย
วิธีการทำแบบนี้น้องอะไร
ๆน้องอ้วน
น้องอ้วนค่ะ
น้องอ้วนโอ้เห็นไหมต้องอย่าหวงนม นมต้องใส่เยอะๆเออนี่เอาหวานพอดีโอ้หวานหวานไป
ถ่ายพี่อุ๊บด้วยนะ
เบาหวานค่ะเบาหวานพอดีพอดี
หวานพอดีนะ เห็นไหมรสชาติที่นี่ราคาเท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้า
เอามายืนได้แต่สี่สิบบาท
สี่สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทถูกมาก
ค่ะ
ถ้า นี่เห็นไหมถ้าไปกินโรงแรมหรูนะอันละสามสี่ร้อยเลยนะแล้วก็ไม่อร่อยเลยอันนี้ตัวก็ใหญ่จังเจเปิ้ลน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเห็นไหมวิธีการปั่น
ค่ะ
ใช้ของดีๆนะฮะนมสดนมข้น
ราคา
เออแล้วก็เนี่ยทำอะไรต่อคะ
อันนี้จะเห็ดโกโก้
นี่นี่นี่มือหนึ่งนะยืนหนึ่งของร้านนี้เลยนะฮะนี่เจ้าของร้านแต่คนนี้จะเป็นเจ้าของร้านนะแม่เปิ้ลนะครับสาวสวยสมัยเขาก่อนสมัยก่อนเขาบอกเป็นนางไหเหรอ
ค่ะน้องไอ
ทำไมหุ่นอย่างนี้เป็นนางโอ่งแล้วคะ
ค่ะ
<laughs> สมัยก่อนเป็นนางไห สมัยนี้ไม่ไหวแล้วเป็นนางนางโอ่งนะนางกะละมัง <laughs> เห็นไหมวิธีการเห็นไหมสดๆเดี๋ยวให้ดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ที่นี่อา
อ้วนมาเอาเลยอ้วน
อยู่ระหว่าง
อ้วนมาเอาก่อนลูก
อยู่ระหว่างอาตะวันนากับเดอะมอลล์บางกะปินะครับหาซื้อไม่ยากนะอ่าพี่อุ๊บการันตีเลยว่าเป็นน้ำมะพร้าว อร่อยที่สุดในย่านบางกะปิเลยนะครับถ้าอุ๊บวิริยะชวนชิมแล้วต้องอร่อย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะดูให้ดูเดี๋ยวเราออกมาข้างนอก อ่ามาโอ้วันนี้เห็นไหม
อย่าเขากล้องหัวอย่าเขา
โอ้โห โอ้โหเห็นไหม โอ้โหแค่กลิ่นก็หอมแล้วนะ
ใส่เขาก่อนลูก
ตายแล้วอย่างนี้เอาไปไว้ที่ห้องได้ไหมไปปั่นให้กินวันละสามเวลาน้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้องใหญ่น้องใหญ่เหรอ
จ้า
ค่ะ
มันไม่ใหญ่เลยอ่ะมาดูดกันตรงนี้
นี่นะ
เลยแม่เปิ้ลออกมา นี่ อร่อย เออเดี๋ยวลองกินนะ โอ้โห เมื่อวานน้องผู้ชายปั่นให้วันนี้น้องผู้หญิงปั่นให้ อร่อยสูสีกันเลยตัดสินใจไม่ถูกอ่ะให้ไปเลยค่ะหมื่นดาวแสนดาวล้านดาวขายดีๆครับแม่เปิ้ลนะถ้า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้า ถ้า เอฟ ซี พี่อุ๊บบอกว่าเป็นอ่า เอฟ ซี พี่อุ๊บก็ ทำให้อร่อยเลยนะอย่าให้เสียชื่อเพราะตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้ไอ้นั่นมาติด
ค่ะ ค่ะ
ประกาศนียบัตรมาติดเลยบอกว่า เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่นอร่อยที่สุดในย่านบางกะปิโอเคไหม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมฮะยังอยู่ไหม ฮะ
อยู่ครับอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวปั่นอร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับ ต้องแม่เปิ้ลนะครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่าปิดเลยครับขอบคุณครับ